ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากมากครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย เอาแล้ว
ขอบคุณจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมครับรายการของเราเนี่ยตั้งใจจะทำเพื่อให้เห็นว่าอาหารไทยของเราเด็ดดีขนาดไหนแต่เชื่อไหมเราทำงานกันมาตรงนี้
ครับ
เรายิ่งทำเท่าไหร่เรายิ่งพบความจริงว่าอาหารไทยเรานี่ดีที่สุดในโลกจริง
สุดยอด
ๆ
และ
อ่ะ
เออ
ที่สำคัญคือวัตถุดิบหลากหลาย
ใช่ครับอ่ะ
เออ
แต่ละช่วงแต่ละปีแต่ละเดือนวัตถุดิบตามฤดูกาลเนี่ยโอ้โหไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
นี่เราทำมานานแล้วนะเรายังรู้สึกว่าโหยังมีอีกหลายเรื่องที่
ไม่หมด
มีอีกมีอีก
ไม่หมดสักทีและยิ่งทำยิ่งเห็นความงดงามของอาหารไทย
เรายัง
เรื่องราวต่างๆ
ครับใช่ครับ
เหล่านี้นะครับ จะอยู่ทั้งในแอปพลิเคชันของครัวคุณต๋
ครับ
ครับ
อย
ใน Facebook ของเรา
อยู่ใน Facebook ของครัวคุณต๋อยแล้วก็อยู่ในรายการในขณะที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะ
ครับ ครับ
ครับ
นี้ พยายามอย่างยิ่งที่จะเอาสิ่งดีๆมามอบให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
และแน่นอนครับ รายการไม่ได้มีแต่สาระอย่างเดียวต้องมีความสนุกสนานเฮฮาและมีเรื่องราวที่ดี ๆ ด้วย
ใช่ใครมีเรื่องปรึกษามาได้
นะครับ ได้เลยครับนี่พูดจริงๆนะฮะถ้าเกิดท่านมีก็มาก็ปรึกษาเข้ามา
นะครับ
ส่งมาเลยส่งมาเลยนะครับ
ได้นะ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการนอนค่ะ
อ๋อ
มีหน้าที่ให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่ไม่มีความสุขในการนอนทุกรูปแบบ
คุณเชื่อไหมเดี๋ยวนี้มีอย่างนี้จริง ๆ นะคนบางคนที่นอนไม่ค่อยจะหลับอะนอนไม่
มีจริงอ่ะ
อืม
ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย
บางคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอย่าง
อืม
คนที่หนูรู้จัก
เออ
อย่างพี่ยอดเนี่ยพี่ยอดเลิกชัยพงเพชรเนี่ย
เออ นอนไม่หลับเหรอ
เป็นคนที่นอนยาก
เหรอ
เป็นคนนอนยากแต่ตื่นง่าย
เคยบอกมาหลายทีแล้วอย่ามีเมีย
เอาทำไมอ่ะ
มันนอนยากเลยคนนี้อ่านจดหมายต่อ
อ่ะ
อะไรเขายังไง
ดิฉันก็เลยคุยกับคุณสมหวัง
ครับ
อ่า
คุณสมหวังคะจากการได้วิเคราะห์เจาะลึกเรื่องการนอนของคุณแล้วเนี่ย
อ๋อ
ดิฉันได้ข้อสรุปง่ายๆนะคะอย่างแรกเลยคุณต้องเลิกใส่นาฬิกา
ฮะ
การนอนนะเลิกใส่นาฬิกา
อืม ครับ
สร้อย แหวน
เฮ้ย
กำไล
เฮ้ย
รวมทั้งกางเกงในเวลานอน
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำได้ไหมคะ
เออเออ
ฉันก็ถามคุณสมหวังคุณสมหวังอ๋อได้ครับแล้วมีอะไรอีกครับ ปิดมือถือ วิทยุ โทรทัศน์ เลิกได้ไหมคะ
เออ
ข้อนี้ยากนะแต่ผมก็จะพยายามทำแหละ
เออเออเออ
ครับ
อ่าทีนี้ก็บอกว่าข้อสุดท้ายสำคัญที่สุด คุณจะหลับสบาย และตื่นขึ้นมาได้โดยไม่ตายแน่นอน
อืม
คุณสมหวังก็ถามว่า
อะไร
อะไรอะครับต้องทำไงอะดูน่ากลัวจังเลยว่ะ
อะไรเออเออเออ เออ
คุณต้องเลิกนอนกับผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาคุณ
อ๋อที่นอนไม่หลับเนี่ย
ใช่
เพราะว่าอย่างนี้นี่เอง
ระแวงเหรอ
ระแวง
ระแวง
หวาดหวาดตลอด
กลัว
โอ้โห
เวลา
กลัวว่าจะเกม
โอ้โห
กลัว
ถ้าอย่างนี้หาอะไรที่เป็นประโยชน์ประโยชน์ดีกว่าคุณ
ใช่
ดี
สมหวัง สิ่งซึ่งมีประโยชน์และบางทีเราไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ
วันนี้จะเอามาบอกกันเป็นประโยชน์ของชาใบหม่อน
ใบหม่อน ชาใบหม่อนเนี่ยนะครับประโยชน์เยอะมากเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือจะช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายนะครับ
อืม นี่ไงหมอน
ในชาใบหม่อนเนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยสารอาหารประเภทแคลเซียมโพแทสเซียมเหล็กโซเดียมแมกนีเซียมสังกะสีถ้าในกลุ่มวิตามินก็จะมีวิตามิน
มอนเบอรี่
A วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน ซี แร่ธาตุเขาสูงเลยนะครับแล้วก็กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยมีมากถึงสิบแปดชนิดด้วยกันประโยชน์ข้อที่สองก็คือจะช่วยลดน้ำตาลในเลือด
อ๋อ
ใบหม่อนเนี่ยนะครับมีสารที่มีโครงสร้างคล้ายกับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยอยู่หลายชนิดเลยซึ่งเป็นสารสำคัญนะครับที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดโดยที่สารดังกล่าวนะครับจะเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ซึ่งคอยทำหน้าที่ย่อยน้ำตาลโมเลกุลคู่ให้กลายมาเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียวทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงได้
ตัวสี อืม
สามนะครับก็จะมีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Biomed Research International นะครับในปี สองพันสิบสาม เนี่ยเขาระบุว่าอาสาสมัครที่กินผงใบหม่อนในปริมาณ สองร้อยแปดสิบ กรัมต่อวัน วันละ สาม เวลาติดต่อกัน สาม เดือน จะส่งผลให้ระดับของไตรกลีเซอไรด์และระดับไขมัน แอล ดี แอล เนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการทานอาหารของแต่ละท่านด้วยนะครับ ประโยชน์ในข้อที่สี่ก็คือจะช่วยลดความดันโลหิตเพราะกาบาที่มีอยู่ในชาใบหม่อนเนี่ยสูงถึง สองร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อใบหม่อน หนึ่งร้อย กรัมมีสรรพคุณในการช่วยลดความดันโลหิตสูงครับ ประโยชน์ข้อที่ห้าก็คือจะช่วยลดอาการอักเสบของเซลล์เนื้อเยื่อเนื่องจากใบหม่อนเนี่ยนะครับอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลายชนิดเลยซึ่งมีคุณสมบัตินะครับช่วยลดการอักเสบของเซลล์เนื้อเยื่อและลดการเกิดริ้วรอยบนผิวหนังได้นอกจากนี้นะครับยังมีผลการศึกษาว่าสารต้านอนุมูลอิสระในใบหม่อนเนี่ยมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้เช่นกัน ทีนี้มีเรื่องข้อควรระวังนะครับสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับที่ทานยาอะคาโบสนะครับไม่แนะนำให้ดื่มเพราะอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงต่ำมากเกินไปและในคนปกติแบบเราๆก็ไม่ควรดื่มติดต่อกันเป็นเวลาที่นานเกินไป
อันนี้แค่นี้ไม่นานเกินไป
ไม่นานเกินไปครับแต่ถ้าน้ำร้อนลวกเมื่อกี้นานเกินไปครับผม
มันมันมันใส่ มือผมครับ
<laughs> เป็นไงรสชาติเป็นไงใบหม่อนใบหม่อนใบหม่อน
รสชาติดีคุณผู้ชม
ผมว่าโอเคเลย
คืออย่าว่าแต่ใบเลยครับผม
ลูกมัน
ลูก
ลูกมันก็รสชาติดีเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ฝรั่งเรียกมัลเบอรี่คนไทยเรียกว่าหม่อน
มัลเบอรี่
และไอใบมันเนี่ยจริงๆเอาไว้ให้ตัว
อืม
อ่าไหม
หนอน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 
ไหมไหมไหม
ตัวหม่อนอะ
หนอนหนอน
ไหม หม่อนเอาเลี้ยงไหมเข้ามา
ไอ้บ้า หม่อนเนี่ยเขาเอาไว้เลี้ยงหนอนหนอนน่ะกินใบหม่อนแล้วถึงมาสร้าง
ก็ใช่ไงก็หนอนตรงนั้นหนูหนูเรียกไหมครับมา
ไหม ไอ้บ้า จะมันจะมาเถียงอีกนี่ฮะแล้วที่บ้านผมปลูกด้วยนะที่บ้านผมปลูกด้วย
หนูก็ปลูกของหนูมีหม่อนหม่อนหม่อนยาวด้วยอ่ะ
เออเอาเอาไม่แพ้กันเลย
นี่ลูกขนาดนี้เลย
โอ้หม่อนยาว
โอ้ได้ไม่ใช่แล้ว
จริง
อันนั้นฟักแล้วลูกขนาดนั้น
ใช่อ่ะ
หม่อนอะไร
ไอ้บ้าไอ้บ้า
หม่อนนอก
อ๋อ
อันนี้เป็นหม่อนบริไทย
อย่าไปเชื่อท่านผู้ชม
แต่เขาบ้านผมก็มีนะยาวงี้เลยหม่อนเนี่ย
จริง อันนั้นหม่อนละฮะ
อะไร
หม่อนข้าง เอาเงียบเลย
ประโยชน์ของมันเราบอกแล้วไอ้ที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่ต้องไปจำนะฮะ พักตัวนี้สักครู่พวกสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปเขาไปเลยของรายการสักครู่เดียวครับ
ของหนูยาวขนาดนี้ ยาวยาวยาว
ครัวคุณต๋อย